ไปตามหาทุเรียนกันค่ะ
Okay. Anyway, let's go.
ต้องน้ำใส่ ต้องดับก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะเราต้องดับให้มันแน่นิ่งก่อน
พอมานางก็หาแต่โดนัท อะไรอ่ะ คืออะไรอีพ่อมัดเจอดังกินโดนัทอยู่นู่น
เป็นโมจิ green tea ค่ะอร่อยมาก
โมจิ น้องแมวบอกว่าอยากให้ชิมอันนี้คนละชิ้นค่ะเด็กๆหยิบคนละชิ้นค่ะ
ต้องกัดค่ะ ใช่ค่ะ
อร่อยไหมคะเป็นยังไงคะ
มันหนาว
มันเย็นค่ะ
แนวมันเย็น ใช่ มันเย็น
โอ้มีไอศครีมไอศครีม
มา
ใช่ค่ะเป็นไอศ
ข้างใน
มาค่ะ
ครีมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของมา
อร่อยไหมคะอัญญาดากินหมดไหมอะมามารอกินที่เหลือจากอัญญาดาดีไหมอะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
You like coconut is number one but coconut sold out.
โคโคนัทนางไม่ชอบเลย
Ah, good luck for you. <laughs>
พ่อมัดนางอยากกินโดนัทค่ะมีดังกินโดนัทที่นี่ด้วย
ก็ต้องอย่างเงี้ย
ทุกคนคะสถานีรถไฟที่สวิตอะสนามบินชัดๆเลยค่ะทุกคน แม่เข้ามามันต้องหลงแน่ๆเลยอะ แม่ต้องไม่รอดแน่ๆเลยอะ
ไม่ถ้าเกิดว่าเราจะนัดเจอกันเรานัดเจอกันตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นแบบจุดที่แบบคนสวิสจะแบบ
โอเคค่ะ อ๋อจุดหอนาฬิกา
ใช
หอนาฬิกาจะอยู่ตรงนี้
่
Moi, je veux à la banane.
นมเย็น
บานาน่า
คือเอมม่าอยากเอา
ของน้องแมวเคยกิน original แล้วแต่น้องแมวว่ามัน
บอล เชอรี่เชอรี่
มีเชอร์รี่ด้วยเหรอคะ
ใช่ดู
ไหนคะ
มี fruit ตรงนี้
ไหน อ๋ออันนั้นเป็นเบเบิลค่ะลูกเม็ดเอ็มม่าอยากเอาเหมือนมามะครั้งก่อนไหมเม็ดชาไอ้ที่มันแตกปั้วๆกับไอ้อันนี้
อ๋อหมายความว่าเม็ด
ใช่
มันมีแบบเดียวเหรอคะ
ใช่ เอากับ
เราลองเข้าไป
เหมือนมามะ
ลูก
เหมือนของ
มันไก่ปลามัน
เหมือนไข่ปลาโอเค
นมเย็นไต้หวันนะตรงนี้
นมเย็นไต้หวัน นมเย็นไต้หวัน
I know.
La classe de maman.
ได้ชามาแล้วค่ะทุกคน
Papa, la classe de maman.
เด็กๆก็คนละแก้วเลยอร่อยมาก
No.
อันนี้อร่อยไหมคะ รถทรัมมาแล้วค่ะ ถนนเส้นนี้ชื่อว่าอะไรนะคะน้องแมว
Bahnhofstrasse.
บานหอฟสตราเซอร์
Matteo like this Bahnhofstrasse.
<laughs>
ช้อปปิ้ง
เป็นถนน สำหรับนักช้อปปิ้งทั้งหลายค่ะเพราะมันก็จะกลัวๆนิดนึงนางจะเฟี้ยงกระเป๋าเงินทิ้งแล้ว
ดูหน้านาง
<laughs> แต่เป้าหมายเราไม่ได้อยู่ถนนเส้นนี้ค่ะ
เป้าหมายเราคือร้าน
เรา จะไปซื้อทุเรียนกัน
ตามล่าทุเรียน
ไปตามหาทุเรียนกันค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ร้านเอเชียค่ะ มีซอสทุกอย่างเลย เดี๋ยวมาอาจจะมาหาดูเครื่องปรุงค่ะ
มา
อ่ะนั่งเห็นป๊าป๊าไหมคะ
น้องแมวพามาส่งถึงที่นะ
อ๋อ
แม่อยากได้อะไรอีกคะ
ซีอิ๊วดำอะค่ะ
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำจ้าจ้า
เอาเป็นขวดเอาแค่นี้พอไหมคะ
อันนี้ค่ะซีอิ๊วหวานนะคะ
เอาอันใหญ่เลยเหรอคะ บ้านพี่แมวล่ะ บ้านพี่แมวล่ะเย่เย่เย่วีวีวีกีวี กีวี
102.
200เลยเหรอ
อะไรคือเขาถามอะไรคะ
ไปซียงกับซียงไหม100 no
100โน
ไปบ้านพี่แมวไหม200วี
200วุย
คือไม่กลับ ไม่ใช่ของเราอีกอันนึงอันนี้เดี๋ยวอันนี้ไปใช่ไหมคะอันนี้ไปแล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวของเรามาไงใช่
ตรงไหนขยะ
มีค่ะ
ขยะอยู่ตรงนู้นค่ะอยู่ใต้นี่
เห็นไหมลูก
ปาไปไหนไม่มาไปไหนมาไปไหนมาไปไหน เนี่ยแล้วดูความเอาใจใส่แม่ ขบวนแรกที่จะเป็นรูปอย่างเงี้ยค่ะคือข้างบนเนาะเป็นส
เป็นเด็ก
ไลเดอร์
โอ้โห
ใช่แล้วก็มีที่จอดรถแล้วก็มีห้องน้ำกว้างกว่าปกติ
เอาจักรยานขึ้นได้
จักรยานขึ้นได้แล้วข้างบนก็จะเป็นแบบว่าเหมือนบ้านเกม
อ๋อ
คือเขา take care ดูแลเด็ก
อุ้ยใช่ใช่เลยอ่ะ เหมือนคล้ายๆกับ แมคโดนัลล์อะค่ะ
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นค่ะเขาจะ take care ดูแลเด็ก ห้องน้ำก็จะแบบ
เป็นโซนของเด็กค่ะทุกคน
ใช่ ใช่ห้องน้ำก็จะ
เพราะว่ารถไฟเส้นนี้มันใช้เวลาเดินทางนิดนึง เขาก็จะแบบว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้ครอบครัวที่มีเด็กอะไรประมาณนี้ค่ะ มีสนามเด็กเล่นย่อมๆให้เด็กๆอะค่ะ
เอมม่าเอมม่าที่เขาอัพเปล่าอัพเปล่า
ตอนนี้แม่อยู่บนฝั่งค่ะ ส่วนพ่อมาร์ทอาดี้แล้วก็น้องแมวลงน้ำไปแล้วค่ะ ไม่มีแดดแม่รู้สึกว่ามันหนาวอะค่ะ ส่วนเด็กๆก็เล่นอยู่บนฝั่งทางนู้นค่ะเขามีทรายให้เล่นนะคะนู่นนะคะฝั่ง ตรงนู้นค่ะ แม่ดูเด็กๆ <laughs> อ่ะเล je vois les enfants ทั้งขี้เขียน
แม็กซี
อ๋อ Merci merci beaucoup
แม่ตรงนี้วอร์ม
โอ้ย ดูความ nice ของคนที่นี่นะคะทุกคนเขาบาร์บีคิวเสร็จแล้วเขาก็แบบแบ่งเผื่อแผ่ค่ะ เห็นเด็กๆอะไรเงี้ยเขาก็เอามาให้ใช่
น่ารักมากเลยเนาะ
แม่อยู่วาเลน้องแมวอยู่ที่นี่ก็เราก็เจอคนน่ารักอย่างเงี้ยด้วยตลอดเลยค่ะ
ใช่
เนี่ย
สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีข่าวการโดนเหยียดไม่เหมือนแบบไม่เหมือนออสซี่ไม่เหมือนอเมริกาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่ไม่มีจริงๆ
เนาะ แต่บางคนเขาก็อาจจะเจอจริงๆนะคะ แต่เราไม่เคยเจอไง เราก็เลยไม่รู้ว่า
ใช่
feel นั้นมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้10 ปี5 ปี
ไม่เคยเจอนะคะ
เออไม่เคยเจอก็แสดงว่า
<laughs> โอเค นู่นค่ะ
I think it's
คือจักรยานเนี้ยไม่รู้มันมายังไงค่ะ แต่คือเขาวางไว้ตรงเนี้ยค่ะซนมาก <laughs> ซนกันจังเลยซนกว่าเด็กๆอีก
<laughs> ชิลไหมคะแม่
ชิลมากเลยค่ะไป
ไปค่ะ ตาเราแล้วค่ะ
น้องเราตั้งได้ไหมคะ
ตาแม่แม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งตรงนี้ค่ะ
โอเค
ไปแล้วนะคะ
เอ็มมาห่วงอาดีถ้าไปมาเลยอาดีก็จะห่วงเอ็มมา
Pédalo. Oui, c'est des pédalos.
แม่ไปแล้วนะคะทุกคน อาดี going ไปค่ะ เดี๋ยวแมวจะพาทุกคนนะคะ ไปว่ายน้ำใน Lake ซูริคกันเลยค่ะ Let's go
I play with you, I no play with
แม่ต้องไปทางนี้ค่ะ
T'es mouillé, va dedans. Elle est chaude, nage, nage, là, c'est chaud. Là, elle est chaude, là, t'as vu comme c'est chaud ici? T'as vu, elle est très chaude, l'eau, t'as vu? Là, elle est chaude, l'eau, là, elle est toute chaude, l'eau. Là, elle est chaude ici. Ouais, I play. Voilà. Ça va les petits pas là?
เอาไหม ไปไหม พอแล้วนะ
อันนี้หนาว
แล้วหนาว
อันนี้หนาวแล้วค่ะ
ข้างหลังนะคะ ยาปากสั่นใช่ปะ
ตรงน้ำใส
ใช่ค่ะ ตัวนี้อุ่น
ฝั่งนู้นจะเห็นแสงจากพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกสวยมากค่ะ น้องอัญญาดานางอยากไปเล่นทรายค่ะ ต้องดับก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะเราต้องดับให้มันแน่นิ่งก่อน
มันมอด พิงไฟค่ะพิงไฟ หนาวไหม
ไม่เอาค่ะ
นอนได้นะ
ไม่ได้ ว่าอะไร
Il faudrait mettre le feu plus fort.
Pourquoi? T'as froid?
สวยจังเลยอ่ะโอ้โห
You see just now?
Miss Universe Switzerland
มิส ยี่ พอมาใส่มงกุฎแบบว่า อลังมาก ตอนนี้ก็ใกล้จะ4 ทุ่มแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่เล่นน้ำจนอิ่มหนำสำราญแล้ว เราก็กลับบ้านกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนบรรยากาศยามเย็นที่นี่สวยมากเลย มันก็แบบเปลี่ยนบรรยากาศไปด้วยอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยทำไมมันโยก สะพานเนี้ย แม่แบบว่าเหมือนมันแผ่นดินไหวแต่ไม่เลยค่ะ มันเป็นสะพานที่มันสามารถยืดหยุ่นได้ ถ้าอาดี้ขย่มอยู่ตรงนู้นน่ะ แม่จะรู้สึกตรงนี้ ได้เลยค่ะตอนมาก็แอบตกใจนิดนึงหรือแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนแม่ก็ขอลาไปกับภาพสวยๆนะคะ พระจันทร์ขึ้นมาแทนที่ ดวงอาทิตย์แล้วสวยมากค่ะ คืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ ไปนู่นแล้วค่ะ